นี่ต่อไปตอนนี้เรากำลังมาเดินเที่ยวที่ ประตูสู่ป่ากลางเมือง นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว เราจะมีไกด์พิเศษ เราจะมีไกด์น่ารักน่ารักยกไกด์เยาวชน <laughs> ไกด์เยาวชน
ไม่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 
ไกด์เยาวชนเนี่ยจะได้นำพาแขก VIP เราสองท่านนะครับ มาเดิน
VIP
VIP นะครับอ่ะไปข้างในเลย
First time.
นี่คือ
First time
อ่านดูนะฮะป่ากลางเมือง
ดำกัน
เขาหาลิงค่ะ อุ้ยปลาตีน
ป่าโกงกางที่นี่เนี่ยอายุเกิน100 ปีแล้วนะครับ
ปลาเท้า
ซึ่ง
<laughs> ปลาตีนไม่เพราะต้องเรียกว่าปลาเท้า
นี่สังเกตดูว่าต้นป่าโกงกางเนี่ย กอใหญ่ขนาดนี้ไหม
เออไม่เคยเห็นตัวใหญ่
แล้วกว่าจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ที่ดูนั่นแหละ
โอ้เป็นร้อยปีมั้งเนี่ย
นะเข้าไปดูเลยนั่นสิ เดินเชิญไปด้านใน
ยอดมากเลยอ่ะ
ไปที่ป้ายลง
เอายืนใกล้ๆหน่อย
เน็ตมันหลักเลยมันหลุด
เน็ตหาย
ไป
พี่จอน พี่จอน
มาทุก
พี่จอนพี่จอนก็ให้เจมส์ถือไปเลย
พี่จอยบอกว่า
ที่นี่เป็นแหล่งขุมทรัพย์ธรรมชาติของ ทุกคนนะครับ ที่มีโอกาสก็คือ มีที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเล นะครับ
โอ้นู่นปูดำตัวใหญ่
โอ้โห จริงเหรอ
ไซนั้นกินได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มีไซกินได้
เอาเลย
โอ้โห ตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ย
ตัวละ5,000นะ
ระวังรูระวังรู
ค่ะ ตัว
มาเร็วมาเร็ว
มาจะถ่ายให้
โอ้ สุดยอดจริงๆ รุ่งนี้มาตอนเช้ามาเดินที่นี่ดีกว่า
นั่น
ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรพี่จง เราจะได้มีเราจะได้
เอ้ ย
เรามีที่ต้องมาแล้ว
ป่าชายเลน
นั่นแหละพี่จอนมาถ่าย
พี่จอนละ
อยู่ใกล้ทุกสรีระเลยใครอยากอยู่ตรงไหนอยากสวยตรงไหน
ไปไปไหน
พี่เจมมาดิ
วางมือโดนมือโดน
แล้วมาตรงนี้เรากดไปดิ ระวัง
เอาถ่ายเลยถ่ายเลย
ไปอยู่ที่แดงแสงแดดไป
พร้อมแล้ว
เห็นไหมอยู่อะไรก็ได้เก็บหมด
นี่ฮะมาดูคนนี้ก่อนเป็นไกด์กิตติมศักดิ์เสื้อดำ
ในเรา
ลุงจีนลุงจีน
ใครประจำนะ
โก้งโค้งดูอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ
ปูหาปู
โก้งโค้งดูอะไรกันอยู่ฮะ
ปูดำตัวใหญ่ ไปไหนแล้ว ลงไป ก็ไม่ได้นะ
ที่มันขึ้นขุดดินมาตัวอะไรแล้วนะไม่มันขุดดินเป็นรู
กับประหลาดเหรอเออใช่
เขาเรียกอะไรนะ
มันมีต้องเดินเข้าไปดูกันนะไปเดิน
ปลาตีนไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็น
เสื้อดำนี่เป็นไกด์ตั้งแต่พาพวกเรามาเที่ยวเมื่อ10 ปีที่แล้วครับคนนี้ชื่อลุงจีน แล้วก็ณวันนี้ผ่านมา10 ปีก็ยังพาพวกเรามาเที่ยวอีก
ก็ ยังไม่ไปไหน
ใช่
<laughs>
ไม่รู้จะพาไปไหน
สงสัย
ปลามาหลอน
นะ
ต้อง
อธิบายเร็ว
ผูกพันกับที่นี่แล้วมันไม่น่าจะไปไหนแล้วนะ
เอ้ยโอ้ ใช่เสียดาย
ตั้งแต่มีบ้านตอนนี้ขายบ้านแล้วก็ต้องมาขายของอีก
เออ โอ้โยใช่จริงด้วย
ไปไหนไม่รอดแล้วสำหรับระนอง
ลงทุนที่เกาะสองไปกี่ร้อยล้านนะครับ
เนี่ย
จะเป็นหลายหมื่น
<laughs>
<laughs> หลายหมื่นไม่ใช่หมื่นล้านนะหมื่นบาท
เออถ้าสวยโบกมือหน่อยนางงามเดินนางงาม
ระวังระวังระวัง
เป็นหนึ่งเป็นสอง
เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์สองค่ะ
เบอร์สามค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อันนี้เบอร์สี่เบอร์สี่
โอเคโอเค ทุกคนมีความสุขมากเลยครับเพราะว่า พื้นที่แห่งนี้เนี่ยปกติแล้ว ก็คือถ้าคนที่ไม่เคยได้มีโอกาสมาเนี่ยมาเยือนว่า นี่คือแหล่งธรรมชาติที่ ซึมซับไว้นะครับ จะมีพวก กุ้งหอยปูปลาแต่แน่นอนคือมันเป็นป่าชายเลน
คราวหน้าเอาจักรยานมาจะมาปั่นที่นี่
ใช่ไหมอร่อยไหมถ้าเราถ้านะ
ใครมาแบบว่าใครอยากไปแช่น้ำร้อนก็ตามสบายเดี๋ยวเราจะเอาจักรยานมาปั่นดูปูดำ
หนุกเลย อืม เออ เออ ปูดำ
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะต้องเอาจักรยานมาให้ได้ กำลังของไฟฟ้ามาแสงของวัว
นี่เรากำลังเดินไปที่จุด
แสงของวัวน้ำอ้อยมันก็
เรากำลังเดินไปที่จุด
ตายแบบวงกลม
ปลูกป่าชายเลนลงไปนั่งไป ลงไปตั้ง ไม่แล้ว
ลงไปตั้ง น้อยเร็วหันหน้ามาเร็ว น้อยหันหน้ามาเร็ว
นี่เรามาธรรมชาติกันจริงๆนะครับ นี่ถ้าเราเดินไปขาเนี่ยจุ่มสักครึ่งแข้ง
โอ้ผมว่า นู่นแหละเลยเข่าแน่เลยอ่ะปลาตีนตัวเล็กนี่เหรอ
มันจะจุ่มแล้ว
กุ้งกับปูตัวเล็กนี่คือ หมด
เดี๋ยวแต่เขาไม่มีคนเก็บดิ แต่นี่ขยะก็น้อยลงเนาะทุกทีมีขยะมากกว่านี้
โอ้ แสดงว่าขยะมันมากับน้ำอ่ะพี่
ไม่คน คนทิ้ง
ทิ้งนี่นะ
ชาวบ้านทิ้ง
ชั่วร้ายมากเลย ไอ้เราก็ไม่รู้เรา โอ้ไม่น่าเชื่อตรงนี้ รอยโดนฟ้าผ่าเนี่ย
เชียร์ ทุกคนกองเชียร์ก็จับมือโหนมาเลยโหนเลยโอ้โห
ออกพี่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว สุดยอดไปเลยเท่มาก โอ้ดูกองเชียร์สิฮะทุกคนให้กำลังใจมากเลยแน่ๆน่ะโอ้โห เอาขาทำท่าเด้งเอาขาเด้งขึ้นมาขาเด้งขาเด้งขาเด้ง ทำขาเด้งขาเด้งแล้วขาเด้งชี้เร็ว ทำอย่างนี้ ทำขาอย่างนี้ข้างหนึ่งข้างหนึ่งเหยียบข้างหนึ่งข้างหนึ่ง ข้างยกอย่างนี้ เอออย่างนั้นเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละถ่ายเร็ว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 
จอนี้จอนู้น จอนู้น จอนู้นเลยเหรอ
ป้องก็มาเห็นตัวเลย
ป้าอยากเห็นแม่หอมเหมือนกันลูกแต่มันไม่เห็นง่ายๆ
เนี่ยเขาทำรูปจ้า ปลาด้วนต้องไปเอาอยู่ปากนั่งโลก